โอเค โอเค มันเป็นภาษาไทยปะเนี่ย โอเค โอเค สับ เออกู เออใช่เออช่างมันเถอะ โอเค เราอยู่สวัสดีคนที่มา เหมือนไม่มีเสียงว่ะ เอากู สักครู่ โอเค ตอนนี้เราเล่น map Guts and Black Powder เหมือนทุกๆครั้ง ไม่สิ อ่ะคือง่ายๆคือเราเล่น โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่ในด่านซานเซบาสเตียน แล้วกูจำได้ว่า อันนี้ไงต้นไม้กูก็ว่าอยู่ อันนั้นฝรั่งเศส ส่วนด้านล่างตรงหายไปไหนแล้ววะ นู่นไงด้านตรงนู่นเป็นของอังกฤษ เพราะมีธงอังกฤษอยู่กูจำได้ แล้วศูนย์วีแล้วมันไม่นั่นสักทีวะ ไปเลยเพื่อน ฟังเพลงนี่ก่อหูพวกมึง กูแหลกไอ้เหี้ย เปิดแชทด้วยอ่ะ คลาน อะไรคือกวนถูกปะเนี่ย ช่างแม่ง โอ้ไม่เพื่อนเรากำลังจะโดนแดก อุ้ยแหลก ไปกันเลย Let's go มึงพิมพ์เหี้ยอะไรกันกูก็ต้องสวัสดีไม่ได้พิมพ์โอเคสวัสดีฉันได้รับ คำท้า คุณมาจากไหน คลาน ต้องการพระ ต้องการพระ อันนี้อะไรเนี่ยกูอ่านไม่ออก เรามาจาก SASIA ASIA คืออะไรนะ เอาช่างแม่ง ดู ช่วยกูด้วย กูโดนงับไอ้เหี้ย <coughs> ช่วยกูไอ้ ควายกูขอให้มึงโดนแดกสมน้ำหน้าไอ้เหี้ย อุ้ยมึงช่วยมันแล้วมึงไม่ช่วยกูอีเหี้ยลำเอียงชัดๆซัปเปอร์หนึ่งคนมันจะรอดหรอวะ หมู วีเลอ โอ้ยเหี้ย มีเคฟ แม่งรอดได้ไงเนี่ย ฝูงกูกำลังจะบอกฝูงซอมบี้เลย โดนไฟเผาตายหมดแล้วไอ้เหี้ย แต่อันนี้อึดสุดไม่ตายง่ายๆหรอก คนนั้นอยู่ไหน นี่ป่ะ กูจำไม่ได้แล้วมันชื่อว่าอะไร โอ้ไม่ ซอมบี้ก็ เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ซอมบี้กำลังมาด้วยความเร็วที่เรามองไม่ทันเลยจริงๆ และตอนนี้ก็ได้มีผู้กล้ากั้นไว้แล้วมันก็เดินหนีไปไหนแล้ววะ โอเคมันยังอยู่ ก็แค่มันกำลังใส่กับ เออเฮียกูทำอะไรกูก็ไอ้นั่นโดนคาตลอด เปิดประตูเปิดประตูกูไม่อยากตาย หนีแม่ง หน้าด้านไม่ไป โอ้ ช่วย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  TIP 1ถ้ากูเปิดอะแล้วไม่เปิดมันแตกต่างไงวะ แสงโหมดอะเปิดจะก่อนก็ได้โอ แล้วอะไร เรือ แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย ซ่อน UI นี่คือ ซ่อน UI น่าจะเป็นในคอมไหม แต่กูรู้สึกว่ากู เปิดสองอันนี้แล้วกูแลกแบบ โอเคคือแบบคือง่ายๆคือโคตรแลกอะ โคตรแลกแล้วก็โคตรดีเลย เพราะฉะนั้นเราจะยอมปิดสักอันหนึ่งเลยเช่นก็คือนี้ ที่กูจะปิด 100% Sapper กูไปไหนแล้วเนี่ย Sapper ตายห่ายังเนี่ย เอ้ย มึงจะมาให้กูทำไม กูเป็นคนเป่าขลุ่ย หมอ มีคนเรียกหมอเว้ย ไปเลยหมอ ไปช่วยมัน ไปฮิวมัน กูกำลังจะนั่นเลย อี โอเค กดผิดอีกครับ เอ้ย อันนี้ ไม่ อันนี้ เผื่อมีอุป ทุย เผื่อมีของใหม่ ไม่มี กูกำลังช่วยพวกมึงอยู่เพื่อน ใจเย็นเพื่อน Runner มันกระโดดนะครับ แล้วก็ไม่ ไม่มีใครอยู่ข้างล่างนะใช่ไหม ไม่มี โอเค 14 อะไร ฉันยิงระเบิดก่อน นามพระ What the fuck อันนี้ เดี๋ยว อันนี้คืออะไร เออ ลบออกแล้ว แพทย์ แพทย์ เออ แพทย์ล่ะ มีคนเรียกแพทย์ไอ้ห่วย โอ้ แพทย์นี่ อู้ สาโยนาระ เออ ผ่าตัด อันนี้คือมันมา นี่เพิ่งหมอผ่าตัดปะเนี่ย ลงไป แล้วขอ skip ไอ้ตรงนี้เลย มันก็แค่เฝ้า คือแบบก็เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่อยู่ตรงนี้สิ ก็ป้องกันจนแน่นนะ โอ้เชี่ย ดูส ออกไป ครับ นี่เพิ่งผ่านไปแป๊บเดียว ตอนนี้เราก็ มีคนเรียกแพทย์อีกแล้ว แล้วแพทย์ล่ะ นั่นก็คือแพทย์ โอ้ โอ้ กูแลก โอ้ โอ้ แลกมาจากไหนนี่ ไม่ เฮ้ย บาทหลวงกูใช้กางเขนหมดแล้ว ช่วยกูด้วย เพื่อนใจเย็น กูบัฟมึงอยู่ ดู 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 พันยา ทุยสัตว์ มีกูก็ต้องใช้อ่ะใช้ให้คุ้มนะ โอ้โหแต่กูใช้แล้วทำไมกูรู้สึกว่าหน้าจอกูมืดจัง มืดกว่าเดิมอ่ะ ไปกันเลยเพื่อน กูไม่รอ Water bucket โอ้โห แป๊บนึง ตรงนี้กูต้องโคตรใจเย็นเลย โอเคนะโดด ไอ้เหี้ย อี แดงไง สิ่งที่ได้ก็คือ อันนี้ สิ่งที่ลงไปข้างล่างแล้วเจอ กูกำลังจะบอกเลยว่ายาก แม่งยิงล่วงแตกหมดดู เปิดประตูเอ้ยเปิดเดี๋ยวถ้าจะไม่ผิดตรงนี้จะมีฝูง เรียกว่า โอเคเราขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย กูตรงตะเกียงเนี่ยแอบไปตรงนี้ พี่ที่ตะเกียง ต้องการแพทย์ TY thank you ขอบคุณ กลางหนึ่งระเบิด นักทุยนักระเบิด อ๋อ และที่คือต้องเข้าจะไปตรงประตูนี้ แล้วแต่มันมีอันนี้กั้นอยู่สี่อัน ไม่ให้ไปแล้วก็จะมีฝูงซอม รีบเกิดมาฝูงซอมบี้กูจะเรียกว่าฝูงได้ จากนั้นฝูงซอมบี้ก็ได้มาแล้วมันก็ต้องแบ่งกันว่าใครจะ มากันฝูงซอมบี้ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เข้าไปตรงนี้ฟู เข้ามาตรงนี้อ่ะ เอากูไม่ใช่ทางนี้ไอ้เหี้ย เอาคือ อ๋อใช่ลงตรงนี้ใช่ มาตรงนี้ แล้วก็ไปตรงไหนสักทางหนึ่งแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็เจอนี่ แบรี่ ทหารอังกฤษ ผู้ที่เป็นอาหารซอมบี้ กูแหลกไอ้เหี้ย โอ้ไม่ซอมบี้เกิดแล้ว แล้วกูก็โคตรแหลกเลยยังกับกูเปิดกราฟิกสูงสุดโอ้ ก็ไม่ได้เปิด มันก็ไม่ได้ช่วย ถ้ากูปิดอันนี้ได้มันจะลื่นขึ้นไหม โอ้ไม่เหลือแค่แล้วทำไมมันแหลกจังวะเนี่ยไอ้นี่เดินแบบบ๊อบวาบหน่อย อย่าบอกว่าเหลือมาคนเดียวเลยขอดูแชทหน่อย ดังนั้น ไม่ใช่ ไอ้ โอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เซวัสเตียอีกแล้ว โอเค กูเริ่มบัวแล้วมัวนะ กดตรงนี้ กดตรงนี้กดตรงนี้ กดตรงนี้ ซื้อแล้วสับพิมพ์อ๋อโอ้ไม่มีใครเห็นนะ ดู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  อ๋อไอ้สัตว์เอ้ยกู แหลกอู้อู้ โอ้ใช่กูลืมไปเลยว่ากูมีอันนี้ ไม่กดปุ่ม นี้ หรือกลุ่มนี้อ๋อกูกดทุกปุ่มแม่งอ่ะ กูค้างกดนี้หนักเลย เพื่อลื่นขึ้น แม่งทำให้ภาพกาวขึ้นเฉยๆแม่งไม่ได้ลื่นขึ้นเลย ทำไมยังกับเหลือแค่กูกับไอ้นี่วะไม่แน่คนอื่นอาจจะไปโอ้ยเอ้ย ไม่แน่คนอื่นอาจจะนำหน้าไปนู่นแล้ว หันหลังบ่อยๆ หันหลังบ่อยทำไม ยังกับเจอผีเลยโอ้ กูว่ากูแรกรอบนี้แป๊บเดียวกูก็น่าจะตาย รอกูด้วยเฮียกูจะไม่อยากเป็นอาหารซอมบี้ ยิงไง กูอยากรู้แล้วว่าถ้าในคลิปมันจะแลกแค่ไหนเนี่ย น่าจะแลกแบบโคตรๆเลยอะ โอ้ ถ้าอังกฤษกูน่ากลายเป็นแผ่นขาวๆงูอย่างเงี้ย หรือทหารฝรั่งเศสวะที่ฐานนะ โอ้ย กูตาย วู้กูหวังว่านี่จะเป็นแค่เศร้า โอเค เป็นแค่ศพซอมบี้ที่หลังน่ากลัวมาก เออ เป็นซอมบี้แบบประเภทไหนวะ ประเภทถือตะเกียงเหรอ Bomber มันไม่ใช่ กูกำลังจะบอกเลย Bomber แม่งไม่ใช่อย่างนี้ ประตู Open the door หาประตูไม่เจอไอ้เหี้ย เปิดประตูไอ้เหี้ย กูแหลกชิบหายเลย บอกว่ากูจะไม่โง่ตกไอ้ตรงนั้นแล้วกัน เพราะไม่มีใครตกตรงนั้นหรอกโอ้ มึงเลิกแชทดิกู โอ้โอ้โอ้ โอ้กูทนไม่ไหวแล้วกู โอเคแล้วขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้เพราะกูเริ่มไม่ไหวแล้วอะ สีขาวน่าจะดีกว่า